ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงของปลาวาฬ ฝากกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกตอน ณ ท่าเรือด้านหลังจวนคุณพระพิพัฒน์พานิช ลมแม่น้ำเจ้าพระยาพัดแรง พาเอาไอแดดอ่อนๆ แตะใบหน้า พิมแข บุตรีผู้ถือกำเนิดจากสายเลือดพ่อค้า หญิงสาวยืนเท้าเอวอยู่ปลายชานไม้ ดวงหน้านวลสะท้อนความเฉียบคมเกินวัย ระวังของจากเรือ ท้ายหีบผ้าไหมอย่าให้แฉะน้ำ หีบยาหวงจินต้องเก็บเข้าคลังด้านใน จัดวางอย่าให้แดดส่อง คนงานเมื่อได้ยิน ต่างรีบเร่งตามคำบัญชาไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เรือสำเภาจากต้าชิงแล่นมาจอดเทียบท่า เสียงเชือกพันหลักดังกระทบผืนไม้สะกดความวุ่นวายชั่วขณะ ชายหนุ่มในชุดผ้าไหมเนื้อดียืนอยู่บนเรือ ท่าทางสุขุม นัยน์ตานิ่งราวกับน้ำทะเล เขาคือ หลี่อี้หมิง ขุนนางหนุ่มจากแผ่นดินจีน ซึ่งได้รับพระบัญชาให้เดินทางมาสยามพร้อมของล้ำค่า คุณพระพิพัฒน์พานิชผู้เป็นเจ้าบ้านรีบก้าวออกมาต้อนรับด้วยความยินดี ขอเชิญใต้เท้าพำนับที่เรือนรองของข้าก่อนเถิดขอรับ เป็นเรือนริมน้ำ เห็นว่าสงบกว่าเรือนในจวน ขอบคุณท่านขุนนาง หลี่อี้หมิงกล่าวถ้อยไทยชัดถ้อยชัดคำ เสียงต่ำเรียบเย็น ปราศจากสีหน้าใด พิมแขก้าวเข้ามาเล็กน้อย โค้งศีรษะพองาม ไม่อ่อนน้อมเกินควร มิยโสเกินงาม เรือนรองอยู่เยื้องออกไปทางทิศเหนือ หากใต้เท้ามีข้อสงสัยประการใด โปรดบอกข้าผู้ดูแลได้ทุกเมื่อเจ้าค่ะ เขาหันมามองนางเต็มตา เสียงลมพัดชายผ้าพัดของเขาเบาๆ งามสมคำร่ำลือ ขอบคุณแม่หญิง กล่าวเพียงเท่านั้นแล้วจึงเดินตามผู้นำทางเข้าเรือน เมื่อเข้าสู่ห้องพัก ใต้เท้าหนุ่มหยุดยืนพินิจบางสิ่งในห้อง เครื่องล้างหน้าแบบหมุนมือ ชุดถ้วยแก้วฝรั่งเรียงราย และเก้าอี้ไม้ทรงประหลาด ข้าไม่เคยพบเครื่องใช้เหล่านี้ในบ้านเรือนของชาวสยาม เขาเอ่ยเสียงเรียบ เป็นของที่ข้าสั่งทำขึ้นเอง บางสิ่งข้าคิดเอง บางสิ่งอาศัยอ่านจากตำราฝรั่งแล้วปรับให้เหมาะสมกับบ้านเรือนของเราเจ้าค่ะ หากคนอื่นเห็น คงนึกว่าแม่หญิงเป็นแม่มดเสียกระมัง เขาว่า ดวงตาเปล่งประกายชั่วครู่ มิใช่แม่มดดอกเจ้าค่ะ เป็นเพียงหญิงคนหนึ่งที่ไม่ชอบความลำบาก นางตอบกลับทันควัน หากใต้เท้าได้เห็นชักโครกของข้า ได้เห็นพัดลม และสิ่งอื่นอีกมากมายที่ข้าสร้างไว้ในห้อง ก็คงจะเห็นว่าข้าเป็นหญิงประหลาดเป็นแน่ นางได้แต่แอบคิดในใจ เขานิ่งไป แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่มิรู้ว่าชื่นชมหรือเหน็บแนม แม่หญิงพูดจาฉะฉานนัก ข้าไม่เคยเห็นแม่หญิงในสยามพูดจาฉะฉานได้เท่าเจ้า หากข้าพูดช้า คนงานคงโยนหีบลงน้ำก่อนข้าจะเอ่ยคำแรกจบ ทันใดนั้น เสียงเอะอะดังขึ้นจากท่าน้ำ คนงานผู้หนึ่งวิ่งหน้าตื่นมาแจ้ง คุณท่านขอรับ หีบหมายเลข9หาไม่พบขอรับ นั่นมันหีบเครื่องราชูปโภค จะหายไปได้อย่างไร พิมแขหันขวับ คิ้วขมวดแน่น ก่อนจะสั่งการ ตรวจทุกมุมเรือน เรือ หางเสือ ท้ายเรือ ใต้ถุน หากมีคนซ่อน ต้องเจอ หลี่อี้หมิงนิ่งราวรูปสลัก ดวงตาดำดิ่งลงลึก ไม่มีใครล่วงรู้ว่าภายใต้ความสงบงันนั้น คลื่นใต้น้ำเริ่มก่อตัว หีบนั่นจะหายไปได้อย่างไร พลบค่ำปกคลุมจวนคุณพระพิพัฒน์พานิช แสงตะเกียงสลัววูบไหวเคียงสายน้ำเจ้าพระยาสะท้อนเข้าฝั่ง พิมแขยืนอยู่ตรงระเบียง ทอดสายตาไปยังเรือสำเภาจีนที่ยังเทียบท่าไม่เคลื่อนไปไหน หีบหมายเลข9หายไปเช่นนี้ ใต้เท้าคงมิไว้หน้าเราเสียกระมัง เสียงบิดาเอ่ยเบา ราวกับพูดกับเงาของตนเอง ใต้เท้าหลี่ไม่เอ่ยอันใดเลยสักคำเจ้าค่ะ พูดน้อยยิ่งกว่าเงาไม้เสียอีก พิมแขตอบขณะมือเรียวกำพัดไม้ไผ่แน่น ขาดเพียงแววตาคมเท่านั้นที่ไม่เคยอยู่นิ่ง เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากบันไดเรือน ฝีเท้าไม่เร่งรีบหากแต่มั่นคง หญิงสาวหันไปเห็นหลี่อี้หมิงยืนอยู่ ร่างสูงสง่าในอาภรณ์จีนสีเข้ม ดวงหน้าเรียบเฉย แม้ใบหน้าเย็นชา แต่ดวงตากลับมีความลึกซ่อนอยู่ ข้ามารบกวนเวลานี้ แม่หญิงพอมีเวลาสนทนาแก่ข้าบ้างหรือไม่ ใต้เท้ามิใช่แขกทั่วไป ย่อมมีสิทธิ์จะเลือกเวลาสนทนาได้เสมอเจ้าค่ะ พิมแขเชื้อเชิญ หลี่อี้หมิงเดินมาช้าๆ หยุดตรงหน้า ยืนในระยะเหมาะสม สายลมเย็นพัดชายเสื้อคลุมยาวของเขาเบาๆ หีบที่หายเป็นของล้ำค่า ภายในบรรจุของถวายและตราประทับลับจากแผ่นดินต้าชิง หากสูญหาย ข้าจะต้องถูกเรียกตัวกลับทันที หมายความว่าการตรวจนับมิผิดพลาดมิใช่สิ่งที่ท่านจะให้อภัยได้ใช่หรือไม่เจ้าคะ เขาเหลือบตามอง ก่อนพยักหน้าน้อยๆ หีบนั่นมิได้ถูกใส่ในบัญชีผิด หากแต่ถูกแอบลักออกไปแน่ แล้วท่านสงสัยผู้ใดในจวนข้าหรือเจ้าคะ พิมแขก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาจับจ้องมองเขา ข้าสงสัยทุกคน เสียงของเขาต่ำแต่หนักแน่น หญิงสาวหุบยิ้ม ท่าทีที่เคยเป็นมิตรกลับเปลี่ยนเป็นจริงจังในฉับพลัน เช่นนั้นข้าขออนุญาตเป็นคนแรกที่ตรวจดูห้องพักของใต้เท้า หากนั่นทำให้แม่หญิงสบายใจ ข้ายินดี แต่แทนที่นางจะก้าวไปตามที่พูด พิมแขกลับนิ่ง รอยยิ้มกลับมาประดับริมฝีปากอีกครั้ง มิได้หมายจะกล่าวโทษเจ้าค่ะ ข้าเพียงอยากรู้ว่าท่านกล้าหรือไม่เท่านั้น หลี่อี้หมิงนิ่งครู่หนึ่งก่อนเอ่ย แม่หญิงเฉียบแหลมยิ่งกว่าขุนนางในราชสำนักเสียอีก ข้าถือว่าท่านชม มิใช่เหน็บ เป็นได้ทั้งสอง เขาตอบเรียบ ในขณะที่ทั้งสองสนทนา บ่าวคนหนึ่งก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาคุกเข่ากลางระเบียง คุณหนูเจ้าคะ พบรอยลากหีบเข้าเรือเล็กด้านท้ายเรือน คุณหนูควรมาดูด้วยตาเถิดเจ้าค่ะ หญิงสาวไม่รอช้า รีบสาวเท้าก้าวลงบันไดอย่างว่องไว หลี่อี้หมิงเดินตามห่างๆสีหน้าไม่เปลี่ยน ที่ท่าน้ำ เส้นทางนำจากท่าไปสู่เรือเล็กที่จอดนิ่งแต่ไร้ผู้คน พิมแขก้มลงใช้มือลูบพื้น รอยนี้สดใหม่ ไม่เกินครึ่งชั่วยาม คนร้ายอาจยังไม่ไปไกลนัก หรืออาจยังอยู่ในจวนของแม่หญิง หญิงสาวลุกขึ้นตรงทันที ข้าจะหาให้พบ ไม่ว่าใครจะแอบซ่อนสิ่งใด ขอเวลาให้ข้า ข้าต้องหาเจอแน่เจ้าค่ะ ค่ำคืนแรกหลังใต้เท้าหลี่อี้หมิงพักอยู่ ณ เรือนคุณพระพิพัฒน์พานิช แสงตะเกียงส่องสว่างอยู่เพียงริบหรี่ในห้องทำงานหลังเรือนใหญ่ กลิ่นฝนลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศ แม่หญิงพิมแขนั่งคลี่สมุดบัญชีออกตรวจอีกครา นิ้วเรียวยาวแตะอยู่บนตัวอักษรจีนโบราณ พลางพึมพำแปลเป็นไทยเบาๆ ประตูไม้เลื่อนออกช้าๆ ก่อนเสียงฝีเท้าหนักแน่นจะดังขึ้น ใต้เท้าหลี่อี้หมิงยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเคร่งขรึม ดวงตาคมเข้มทอดมองนางอย่างนิ่งเฉย แม่หญิงยังไม่หลับ น้ำเสียงเรียบเฉยมิใช่คำถาม หากเป็นถ้อยแสดงความสังเกต คนเป็นพ่อค้าไม่เคยมีคำว่าพักในยามที่ตัวเลขยังไม่นิ่ง พิมแขตอบโดยไม่เงยหน้า ใต้เท้าหลี่ก้าวเข้ามาใกล้ ตำรานั่นเป็นภาษาบ้านข้า แม่หญิงอ่านออกหรือ ออกเพียงพอจะรู้ว่ามีตัวเลขที่ถูกเขียนซ่อนไว้ผิดจุด นางปิดตำราก่อนจะเงยหน้าสบตาเขาเต็มสาย ใต้เท้าเหลือบมองเพียงครู่ แล้วพยักหน้าน้อยๆ เช่นนั้น แม่หญิงคงไม่ต้องการผู้ช่วย หากเป็นผู้ช่วยที่มีหัวคิด ไม่ใช่เพียงถือพัดยืนมอง ข้าก็มิได้ปฏิเสธเจ้าค่ะ คำของพิมแขมิใช่หยอกล้อ แต่หนักแน่น ดวงตาฉายแววเฉลียว ลมฝนเริ่มพัดเข้ามาแรงขึ้นทุกครา บานหน้าต่างไม้ถูกกระแทกอย่างแรง พิมแขรีบลุกขึ้นหมายจะปิด แต่สายลมดึงผ้าคลุมบ่าของนางสะบัด สองมือยันกรอบหน้าต่างไว้มั่น แต่แรงลมกลับพัดเอานางเซถอยหลัง เพียงชั่วกระพริบตา ร่างของใต้เท้าก็เข้ามาคว้าต้นแขนไว้แน่น ระวัง คำเดียวสั้นๆ น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่มั่นคง พิมแขชะงักเมื่อรู้ตัวว่าร่างอยู่ใกล้ชายหนุ่มจนได้กลิ่นเนื้อผ้าจีนที่เขาสวม หัวใจเต้นแรง แต่พยายามเก็บสีหน้าให้เรียบเฉย ใต้เท้าปล่อยมือทันทีที่แน่ใจว่านางยืนมั่น ระวังด้วยแม่หญิง ตอนนี้กำลังจะมีพายุเข้า ใต้เท้าหลี่หันไปปิดหน้าต่าง แล้วเดินกลับไปยืนหน้าประตู ก่อนจะไปเขาเอ่ยโดยไม่หันกลับมา ฝนจะตกแรงจนรุ่งสาง หากแม่หญิงยังนั่งอยู่นี่ ระวังจะล้มป่วย กล่าวจบเขาจึงผละจากไปโดยไม่หันมามองอีก พิมแขยืนมองแผ่นหลังของชายผู้นั้น แววตาฉายความครุ่นคิด ชายผู้นั้นพูดน้อย เคร่งขรึม แต่กลับจับจ้องทุกถ้อยคำที่หลุดจากปากนาง พิมแขยิ้มมุมปากแผ่วเบา ใต้เท้าหลี่ช่างใส่ใจยิ่งนัก ขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ความรู้สึกไว้ใต้คลิป เป็นกำลังใจให้ปลาวาฬได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้วันนี้ของทุกคนเต็มไปด้วยความสุขนะคะ